จ่ายเงินห้าฟรัง Gorner Gorge Unique World Different Rock Formation in Untouched Nature. Thank you. This impressive spectacle of nature welcome young and old guests alike. อ๋อ คือใครๆก็มาได้ From end of May to middle of October อ๋อ ไม่ได้เปิดทั้งปีเนาะเนี่ยเก้าโมงสิบห้าถึงห้าโมงสี่สิบห้า เวลาเดินก็ยี่สิบนาที Typical helmet <laughs> ไม่ต้อง helmet ก็ได้มั้ง อันนี้นี่คือแผนที่ โอเค เราดูเสร็จปุ๊บขี้เกียจถือ เอากลับที่เดิม นี่ไง You are here แล้วก็เดินข้ามสะพานไป แล้วก็จะมีทางเดิน เดี๋ยวนะเราต้องไปทางไหนวะ
กลับคนละทางนะ
You are here start ทาง start ทางนี้ ก็จะเป็นทางแบบนี้ มีน้ำตก โอ้เขาทำทางได้ดีมากเลยนะ สวยดี อืม เป็นทางเดินดีเลยอ่ะ เดินมาจากข้างบนตรงนั้น แล้วก็เดินลงมาตรงนี้ โอ้โห โอ้ น้ำหลากหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห แรงมากอ่ะ โอ้ยน่ากลัวเนาะ
ไม่เหมือนตรงโบฮีเมียนพาราไดซ์เลยนะ อันนั้นเราไป
หวาดเสียวอ่ะ
ล่องเรือได้ อันนี้น้ำแรงล่องเรือไม่ได้
โอ้ยน้ำแรงมาก เมื่อคืนฝน โอ้สูงมาก ถ้ากลับไปทางเดิมก็เป็นแบบนี้ เดินลงไป